สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะ เจ บี เอ็น ที ในรายการ บี เอ็น ที Exorcism นะฮะวันนี้เอ่อที่ part ที่แล้วบอกว่าจะมารีวิวโหมด Dominion โอเค วันนี้ก็ Dominion อย่างที่คิดเนี่ยผม วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะฮะมากับเพื่อนผองสองเพื่อนนั่งเยอะแยะเลยทีเดียวเชียว คนแรกครับ เอส ดี Lucky ดี เอส หรือว่า เทีย บี เอ็น ที นั่นเองแนะนำตัวหน่อยเว้ย
สวัสดีครับ
อ่า อยู่ข้างๆผมนี่เอง แล้วก็ เอส ดี Lucky Lasta หรือว่าคุณต้าเรานี่เองแนะนำตัวหน่อยครับ อ่าไม่เป็นไรละไปคนต่อไปเลยดีกว่านะครับผม อ่ะอันนี้ครับเนมลาสมอนเตอร์เนี่ยพี่สายมีชื่อนั่นเอง หรือคุณบอยบีทีนั่นเองนะครับเวลห้าเฮี้ยๆเลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนคุณใต้คนหนึ่งชื่อกามเอ้ยกันนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะกดเริ่มเกมมาเลยอ่ะเล่นกับบอทนี่แหละครับผม โอเค มา เลือกตัวกัน โอเค มาเลือกตัวเลยนะครับผม อ่ะ เลือกกันสิครัช เออ มาแล้วครับเป็นไวเนี่ย เอา เอานี่แล้วกันตัวเดิม
Time for a true display of skill.
อ่า โอเคฮะ โอเค ยังไง เลือกกันเสร็จหรือยังฮะ โอเค เสร็จแล้วก็กดเลยดีกว่า ยืนยันไป ไม่ต้องพูดมากนะฮะ พูดคำนำเพลง เสียเวลานะครับผม วันนี้มาเล่นกันห้าคนครบเลยก็ว่าได้นะ แต่คนสุดท้ายนี่เป็นเพื่อนคุณต้ากันนะครับ เราไม่รู้จักนะครับผม เราก็เออเล่นๆไปนั่นแหละฮะ โอเค พร้อมครับ โอเค เข้าสู่หน้าเกมแล้ว รู้สึกว่าจะหลุดสักคนนะ หลุดคนหนึ่ง ดีเอ็นนั่นเองหลุด เอาเข้าใหม่ดิ เอาเข้าใหม่ เออ รออะไร อ่ะ มีปัญหาเน็ตไม่ดีนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มนะ สี่ห้าทุ่มแล้วนะ ที่เรามาเล่นกันนะฮะ วันนี้ เอส ดี Lucky นี่มาสามคนนะ โอเค วันนี้ก็มาเล่นกับบอทให้ทุกคนดูนะว่าโหมด Dominion นี่เล่นกันยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับ
คล้ายๆโดมิโน
อ่า คล้ายๆโดมิโนนะฮะเอาไว้ต่อกันทุยนี่ใส่เสียงเอฟเฟกต์ <laughs> ไม่ต้องนะครับผมน่ารำคาญ มา รอสักแป๊บ รอโหลดเนี่ย บอทแม่งโหลดไวกว่าเราอีกเฮียแม่งเน็ตแม่ง สิบ จี ป่าวะ รอเข้าไป
เราก็ได้มาในวันนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ มาแล้วครับผม ดี เอส อ่า วันนี้ ดี เอส รับบทโดยนะ Warring Kingdom Jawan โฟ เนี่ย แล้วก็ไอ้ต้าของเรานี่รับบทโดยยาสุโอะนะครับผม รับบทเป็นยาสุโอะแล้ว ส่วนผมก็ Pacify Israel นะครับผม Nameless Monster หรือพี่บอยของเรานี่เป็นเอ่อ วอลลีแบร์นะหมีขั้วโลกเหนือ แล้วก็คุณกันของเราก็อะไรนะ เป็นใคร Rice Rice เหรอ Professor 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 Like
Professor
ใช่ Professor
Professional
Professor เอ้
ประมาณนั้น
Professor ก็พอละ Professor อู้ทุย <laughs> โอเค วันนี้เราเจอกับบอทอ่ะไอริเลียนะฮะแอชชี่แล้วก็แอนนี่เลโอน่ารวมถึงซอลกาด้วยนะของเรานั่นเอง โอเคครับไอคนที่รอดูคลิปของผมนี่น่าจะเป็นเพื่อนๆของผมทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับผมอะไรเนี่ยโยนมาให้ทำไมครับพูดได้ไม่ต้องมาอักเสียงอะไรวันนี้เอาฮาอย่างเดียวครับผม มา เริ่มแล้วครับ เล่นยังไงไม่รู้แหละ แต่ผมเล่นด่านนี้ทีไรผมแพ้บอททุกทีครับ
ใครมี skill wind walk บ้างเนี่ย ฮะ
อยู่ไหนก็ออก
กูไม่เห็นตัวกูเลยกูออกเข้าใหม่
ถามได้เลยออกที่อะไรออกไม่เป็นถามดิ ไม่ต้องมาอุบอิบเสียงนะครับผม ไม่ต้องมาเอ้ยถามถามเลยดิ เราเล่นด้วยกันเราถามเลยจะอายทำไมครับบอยบีทีอายนิดนึงนี่ ในโหมดนี้นะฮะจะให้ออกไอเทมที่แบบว่าที่ผมอธิบายอยู่เออออกนั้นออกออกไปเลยออกนั้นเลยเออ ออกไอเทมที่ไม่สามารถออกในโหมด normal ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นไอเทมนี้นี่อย่างนี้เลยมันจะสามารถออกได้โดยโหมดนี้โหมดเดียวนะครับโหมดอื่นจะออกไม่ได้ในไอเทมนี้ไอเทมที่มาใหม่ๆเนี่ยที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันในโหมดธรรมดานะเพราะนั้นผมจะเอ่อ ออกอันนี้แล้วกันเอาไหม ไอที่พลังชีวิตบอกว่าห้าสิบผมออกอันนี้ดีกว่า ออกดูเลือดก่อนแล้วกันโอเค เฮ้ยไม่เอาไม่เอากดกลับกลับ อ๋อนี่แหละมา โอเคกดใช้ได้อะไรได้นะฮะ ออกเลือดไป เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอเค
What's their position?
รอให้มันเปิดออกนะครับผม บันไดยังไม่มาครับอ่าผมจะไปกับเอสซีที่แล้วกันนะครับผมไปการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมยึดป้อมยึดป้อมไอ้ป้อมนี้ก่อนป้อมนี้ก่อนป้อมนี้ก่อน
I'll make my own.
โอเคเดินกันมาป้อมนี้ก่อนเลยช่วยกันยึดช่วยกันยึด เออนั่นแหละครับนี่ครับยึดป้อมครับ ตอนนี้ได้ทำการยึดป้อมแล้วนะฮะเดินกันไปโอเค
I'm centuries ahead of
ต่อไปเลยครับนี่ไอ้นี่ยึดคนเดียวครับ เราไปกระทืบ
บอยอยู่ตรงนี้
อ่าครับตีคลิปดิไอ้เทียบตีคลิป คลิปในโหมดนี้จะไม่เหมือนคลิปที่อื่นนะดูดิครับคลิปใหญ่ในโหมดนี้จะไม่เหมือนคลิปที่อื่นนะครับ
Running out.
คลิปจะขึ้นไวมากครับเอาตอนนี้ใช้ตู้มาแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับเราได้มาต่อป้อมนะครับทางด้านฝั่งบนนะครับ บอทเริ่มไล่เข้าไปแล้วครับเอ้ยช่วยช่วยช่วยบอทไปช่วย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  <laughs> กูตามเลย วิ่งขึ้นบนเร็วเออดีมาก
No turning back now.
ตายแล้วตายแล้ววิ่งขึ้นมาบนนี้พี่ เดี๋ยวผมเคลียร์เองไอ้เหี้ยเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่งมาเยอะ
All systems charged.
ไม่เข้าใจพี่บอยจะหนี
เฮ้ยช่ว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 ย ช่วยป้อมล่างป้อมล่างเฮ้ย เออเออเออให้แม่งให้แม่งมานี้ให้แม่งมานี้มันเป็นบอทยังไงมันก็โง่เสมอไปนะผม เฮ้ยแม่งมากับแอนนี่เหี้ย ไอ้เชี่ยแม่ง เออเออจะวัดเออปอปอไว้ปอไว้เล่นแม่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
Too easy.
ปล่อยปล่อยปล่อยตาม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  เล่นมีช็อต เรียบร้อยโอ เคเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม
Give me the coordinates.
นี่นะครับถ้าสังเกตในแผนที่เนี่ยจะให้มันจะให้ยึดป้อมครับในแผนที่นี้จะให้ยึดป้อมทั้งหมดครับ เนี่ยครับอ่าโอเค ยึดป้อมใกล้หมดแล้วครับต้องไงต่อช่วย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 ลาตาของเราบ้าง อ้าวเฮียเสร็จ
ไม่ต้องยุ่ง
แต่บอทไม่น่าจะยอมนะครับ
Give me the coordinates.
เฮียบอทไม่เอาเฮ้ยแบบ ไม่ให้ครับ ฝั่งเราไม่ให้ครับยึดต่อครับ อุ้ย พีเอสโดนลุมครับผม โอเค เนี่ยครับยึดไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะหมดเวลาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ เฮ้ยไอไอด่านนี้มันจะชนะกันได้ไงวะ
แต้มหมด
อ๋อแต้มหมด ต้องเอาแต้มมันให้หมดใช่ไหมเฮ้ยยึดเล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 ยเทีย
แล้วว่าคุณเอาขโมยไปต่อหน้าต่อตาผมเลย
ยึดเลยยึดเลยยึดเลยไม่ต้องกลัว เฮ้ยอย่าไปทำมันดิ ยิงโดนป้อมตีด้วย เอายึดยึดไม่ได้ว่ะเอ้ยนี่ยึดได้แล้วยึดได้แล้ว เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันให้ยึดเสร็จ ต้องเอาให้แต้มของฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะบนหัวเนี่ยฮะ ต้องเอาให้หมดฮะ เราถึงจะชนะบอท โอเคได้แต้มมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บเลือดก่อนนะมันจะมีปุ่มเก็บเลือดให้นะเอ้ยพื้นที่ที่ให้เก็บเลือดของเราได้นะครับผม เนี่ยฮะตรงกลางก็จะมีให้ไอ้ตรงกลางนี่มันคืออะไรวะ
What's their position?
อ๋อถ้าเราเข้าไปเหยียบมันจะเป็นโล่ใช่ไหม
ไปเก็บมาเหมือนกับเรา
โหมดนี้มีความน่าสนใจเยอะเลยครับท่านผู้ชมฮะ จริงๆผมว่ามีความน่าสนใจเยอะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เล่นกับคนทั่วไปอ่ะ
Grimdark future, huh?
โอ้ยโอ้ยมันเยอะว่ะ ตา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  โอ้ยทูช็อตไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยตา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  เอ้ยไม่ตายไม่ตายไอ้เหี้ย อุ้ยไม่ตาย อ่า ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราเยอะ ยึดไปยึดไปเทียพาพี่บอลยึดแบงค์หมดเลย อุ้ยโดนละ
อ่าตายตาย
โอเคแรมเพจเรายึดต่อเลยต้า ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ร้อยตีคิดไป
เฮ้ยช่วยช่วยกันยึดดิช่วยกันยึดได้นะ
No.
อะไรวะเนี่ยใช้สะสมเมื่อคืนคืนชีพแชมเปี้ยนของคุณที่แท่นอัญเชิญพร้อมทั้งความเร็วเคลื่อนที่อ๋อ โอเคเฮ้ยแม่งมาแล้วอ่ะ
I'm centuries ahead of them.
ใครจะให้สัตว์มันนี่ดิเฮีย เฮ้ยเฮียแม่งอันตีใส่กูอ่ะ
All the art.
โอเค ไล่ฆ่าท่านผู้ชม ไม่ให้ไม่ให้หนีครับ โอ้ช็อตเต็มหน้าครับแล้วเรียบร้อยฮะ ตรงนี้ยึดป่ะตรงนี้ยึดป่ะยึดเลยยึดเลยยึดเลย จาวันไปยึดตรงไปยึดตรงหน้ามึงด้วยข้างหน้าเออ
What's their position?
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนามันอยู่เลย อย่าเข้าไปตีตรงตีตรงห้าตีตรงนี้ตีตรงนี้ โอเคยึดเลยยึดเลยยึดเลย เยี่ยม โอเค ไปเลยไล่เลยไล่เลย เยี่ยม นะครับแต้มลดลงเรื่อยๆฮะ ผมว่าโหมดนี้เป็นมีความสนุก
I'll make my own future.
เยอะครับ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยเล่นกันเอ้ยมาดิ โอ๊ยหมีแม่งเหี้ย
I'm centuries ahead of them.
เฮ้ยระวังหมีขึ้นไปแล้ว แม่งยึดป้อมกูแบบ
Give me the coordinates.
เหี้ยแม่งพาพวกมา ไอ้ต้าต้าช่วยหน่อยเว้ย
คิวแข่งกันว่าคิวบอทเนี่ย
จะบ้า
ต่อ
เราเอาชนะนะเรามารีวิวเฉยไอ้ต้าขัดขวางไว้ต้าขัดขวางไว้อย่าให้มันได้อย่าให้มันได้ เอออย่าให้มันได้ เออนั่นแหละขัดขวางไว้นั่นแหละ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนต้าหนีก่อน
Little out here.
เฮ้ยเชี่ยแม่งสัตว์เอ้ย
Sounds apocalyptic. I'm
เอาดิเอาดิมาอีกแล้วอยู่ที่ไหน
ยึดป้อมเลยยึดเลย
มันยึดไม่ได้ยึดไม่ได้ช่วยช่วยข้างล่างช่วยข้างล่าง เนี่ยครับแต้มใกล้หมดแล้วของบอท
Real threat. None detected.
สังเกตนะฮะ
ช่วยช่วยกันผมว่า
ถ้าเราสังเกตได้โหมดนี้กับโหมด normal นะโหมดนี้เวลจะขึ้นไวมากนะครับ ผมอัพ skill ไม่ทันแล้วเนี่ย โอเค แต่ผม
เออผมเป็นไงบ้างอะครับตัวผมในตอนนี้
อ๋อสภาพตัวน้องตายครับผมโดนลุมอย่างอนาถ ออกมาแล้วครับ ดี เอส โอเคแล้วตอนนี้ยาสุโอะเข้าไปแล้วครับเรียบร้อยฮะ ไอ้เหี้ยนี่หนีขึ้นป้อมสัตว์ตาบอดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เป้าไว้ฮะข้างบนนะข้างบนนะมันเอาป้อมคืนแล้วไม่ให้ฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ยอมตีเลยว่ะ เอาไอ้เหี้ยเดียว ไปไหนไม่ให้ไปฮะตายซะ เอาไม่ ตาย
I'll make my own.
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่มีตันไม่มีตันเลยเหี้ยแล้ว เลือดเลือด
No turning back now.
แต้มมันเหลือสิบเอ็ดแล้วครับเหลือเก้าแล้ว เหลือหกแล้วครับ สี่แล้วครับ เรียบร้อยควายเอ้ยแพ้กูเรียบร้อยครับฝั่งเราชนะนะครับ สมบูรณ์แบบ คุย โอเคครับอันนี้ในโหมด Nomidor ไอ้ Dominion นะที่ผม อ่าเล่นให้แล้วนะโอเครู้แล้วนะว่าเล่นอะไรยังไงนะฮะโอเคครับวันนี้ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ part หน้ามีอะไรแล้วก็ด่านอะไรหรือว่าเกมอะไรนะฮะเราติดตามชมนะเอออย่าลืมตอนนี้เรามีบล็อกของ channel เราแล้วนะบล็อกชื่อว่าอะไรครับคุณบอยบีนที อย่างเงี้ยสิเฮ้ยจะได้ตัดคลิป
บี เอ็น ที ไทยแลนด์แอท
อ่าบี เอ็น ที
บล็อกสปอต ดอท คอม
บี เอ็น ที Thailand
ดอท บล็อกสปอต ดอทคอม
dot ไอ้ dot อะไรอะ บี เอ็น ที Thailand dot blogspot dot com เนี่ยเข้าไปดูได้นะฮะรายละเอียดมีอะไรบ้างมีคลิปที่เราทำอะไรบ้างนะฮะอย่าลืม subscribe channel ของผมด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอจบ part เพียงเท่านี้สวัสดีครับ